เอนไซม์ โมเลกุลโปรตีนที่มีพลังงานสูง เพื่อใช้ในกระบวนการย่อยและเผาผลาญอาหาร ร่างกายไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หากขาดเอนไซม์ ร่างกายเราสามารถรับเอนไซม์ได้2วิธีคือ 1. การรับประทานอาหารสด เนื่องจาก การปรุงอาหารสุกโดยผ่านความร้อนทำลายเอนไซม์ไป และเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตเอนไซม์น้อยลง และเมื่อได้รับเอนไซม์ไม่เพียงพอเพื่อการย่อย ก็จะทำให้เกิดหมักเน่าของอาหารตกค้างอยู่ภายในร่างกาย ซึ่งเป็นบ่อเกิดสารพิษที่มีอันตรายต่อสุขภาพ 2. การสกัดเอนไซม์สดจากพืช เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหาร ความสำคัญของเอนไซม์ เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในทุกๆเซลล์ของร่างกาย ซึ่งมีมากกว่า 60 ล้านล้านเซลล์ การหายใจ การย่อยอาหาร การเจริญเติบโต การคิดและการนอนก็ต้องใช้เอนไซม์ ถ้าขาดเอนไซม์ ชีวิตย่อมอยู่ไม่ได้ เช่น การทำปฏิกิริยาเคมีสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านเชื้อโรคเข้าจู่โจมร่างกาย ถ้าทำโดยไม่มีเอนไซม์ ต้องใช้เวลา 3 เดือน เชื้อโรคฆ่าเราเสียก่อน ถ้าเอนไซม์สมบูรณ์ ภูมิต้านทานจะเกิดเพียงใน1 นาทีแรกที่เชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกาย วงการแพทย์ให้ความสนใจประโยชน์ของเอนไซม์ อนาคตข้างหน้า เอนไซม์จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในวงการแพทย์ และยอมรับว่าเอนไซม์คือพลังงานสำคัญต่อชีวิต